สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ อยู่กับคุณณัฐิประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ช่วงนี้นะคะทั่วโลกยังคงจับตาเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะหลากหลายประเทศกำลังเดินหน้าเข้าสู่ภาวะถดถอยส่วนประเทศไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่การฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าจะฟื้นได้อย่างแข็งแกร่งท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจถดถอยนี้อย่างไรนะคะต้องรอดูนโยบายการเงินนโยบายการคลังของแต่ละประเทศด้วยซึ่งในช่วงระยะเวลานี้นะคะเราจะเห็นภาพค่ะว่าหลายๆประเทศนั้นยังคงเดินหน้าในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาประเมินสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้กันด้วยค่ะ
อืม ต้องติดตามกันด้วยนะคะ อัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในช่วงขาขึ้นส่วนทางกับภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวลงในบางประเทศด้วยนะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยตอนนี้เศรษฐกิจดีขึ้นแล้วก็ตลาดหุ้นดูเหมือนจะดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ปิดมายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้นะคะ ปิดกันไป หนึ่งพันหกร้อยสอง จุดค่ะ สัญญาณต่างชาติก็เริ่มซื้อกลับเข้ามาแล้วค่ะ
ค่ะไปตรวจสอบดูนะคะปัจจัยที่ทำให้เป็นการเร่งตัวของเงินเฟ้อตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะต้องยกให้ปัจจัยนี้ค่ะนั่นก็คือราคาพลังงานในตลาดโลกหลังจากเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะเป็นประเด็นที่เพิ่มแรงกดดันด้านเงินเฟ้อให้ปรับตัวสูงขึ้นจนณปัจจุบันเศรษฐกิจในยูโรโซนนั้นกำลังเผชิญกับวิกฤตเรื่องของพลังงานด้วยนะคะแต่ล่าสุดค่ะเรื่องของปัญหาเงินเฟ้อดูเหมือนว่าน่าจะเริ่มชะลอตัวลงแล้วล่ะค่ะหลังจากที่ธนาคารโลกนะคะเปิดเผยมุมมองเกี่ยวกับแนวโน้มตลาดสินค้าโภคภัณฑ์เกี่ยวกับทิศทางของราคาพลังงานในตลาดโลกนั้นมีโอกาสปรับตัวลดลงกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งนับไปเนี่ยก็เหลือแค่ สอง เดือนเท่านั้นนะคะโดยในเรื่องนี้ค่ะมีการระบุนะบอกว่าตอนนี้ การชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกมาตรการคุมเข้มซีโร่โควิดในจีนนั้นอาจจะเป็นปัจจัยกดดันทำให้ราคาพลังงานปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงค่ะโดยคาดการณ์ว่าโดยเฉลี่ยแล้วราคาน้ำมันดิบในตลาดเบรนท์ปีหน้าน่าจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลจากนั้นจะลดลงสู่ระดับ แปดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ยังคงสูงกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีที่ หกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะในขณะเดียวกัน อาจจะมีประเด็นที่เข้ามาเพิ่มแรงสนับสนุนด้านทิศทางราคาน้ำมันนะคะนั่นก็คือยอดการส่งออกน้ำมันของรัสเซียนั้นอาจจะลดลงมากถึง สอง ล้านบาร์เรลต่อวันเนื่องจากสหภาพยุโรปคว่ำบาตรผลิตภัณฑ์น้ำมันและก๊าซของรัสเซียประกอบกับข้อจำกัดด้านการประกันภัยและการขนส่งที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ห้า ธันวาคมปีนี้
แน่นอนนะคะว่าในเรื่องของปัญหาราคาพลังงานถ้าเป็นไปทั่วโลกเลยนะคะ อย่างของประเทศไทยเองก็มีมาตรการต่างๆจากภาครัฐเหมือนกันนะคะ
อืม
อย่างล่าสุดกระทรวงพลังงานก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน
ค่ะ
ตึงราคาค่าไฟยาวไปจนถึงช่วงไตรมาสที่สองของปีหน้าเลยล่ะค่ะ อยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ด บาทต่อหน่วยด้วยนะคะ เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าแล้วก็มารายงานให้กับทุกท่านได้ทราบต่อค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามกันนะคะในภาคของธุรกิจต้องบอกเลยนะคะว่าเขามีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่
ค่ะ
หลังจากก่อนหน้านี้ในเรื่องของการบริหารงานหรือว่าแม้แต่หนี้นั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ที่พูดถึงนะคะก็คือเครดิตสวิสค่ะ เขามีการประกาศเลยนะคะ ปรับโครงสร้างครั้งใหญ่หลังจากช่วงไตรมาสที่สาม ต้องบอกว่าธุรกิจนะคะขาดทุนค่อนข้างที่จะหนักทีเดียวค่ะ โดยเครดิตสวิสกรุ๊ปนะคะซึ่งเป็นธนาคารรายใหญ่อันดับสองของสวิตเซอร์แลนด์ มีการประสบภาวะขาดทุนนะคะ สี่พัน ล้านฟรังก์สวิสหรือว่า สี่จุดศูนย์หก พันล้านดอลลาร์ ในช่วงไตรมาสที่สามของปีนี้ค่ะ ย่ำแย่กว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ด้วยนะคะ ว่าจะขาดทุนเพียง สี่ร้อยสิบสาม ล้านฟรังก์สวิสโดยการขาดทุนครั้งนี้สะท้อนการด้อยค่าของสินทรัพย์ภาษีเงินได้ รอการตัดบัญชีมูลค่า สามจุดเจ็ด พันล้านฟรังก์สวิสค่ะ โดยสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี มีการรายงานอ้างอิงถ้อยแถลงของเครดิตสวิสนะคะ บอกว่าปัจจุบันนั้นบริษัทกำลังเผชิญภาวะสินทรัพย์ไหลออกสุทธิ หนึ่งจุดสองเก้า หมื่นล้านฟรังก์สวิสในช่วงไตรมาสที่สาม ท่ามกลางความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นในตลาดค่ะ รวมไปถึงกระแสข่าวด้วยนะคะ เกี่ยวกับความพยายามปรับโครงสร้างธุรกิจของเครดิตสวิสหลังเผชิญข่าวอื้อฉาวและความล้มเหลวในการบริหารความเสี่ยงอัตราส่วนเงินกองทุนชั้นที่หนึ่งของเครดิตสวิสก็ลดลงแตะ สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ จาก สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นเดือนมิถุนายนค่ะ ขณะที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันด้วยนะคะ ว่าจะอยู่ที่ สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ถือเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ของบริษัทเลยทีเดียวนะคะ ก็เตรียมแผนในการที่จะเพิ่มทุนและก็กอบกู้วิกฤตในครั้งนี้ด้วยแหละค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ เรื่องราวของการเติบโตด้านฟินเทคกันบ้างดีกว่านะคะ ช่วงเวลานี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินคำว่าฟินเทคสักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอัตราการเติบโตนั้นยังอยู่ในระดับที่น่าสนใจแล้วค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโซนเอเชียนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของ เจ พี มอร์แกน เองเตรียมจ้างพนักงานเพิ่มขึ้นในกลุ่มธุรกิจนี้นะคะ หลังจากที่เห็นอัตราการเติบโตที่น่าสนใจในหลากหลายประเทศค่ะ โดยทางด้านของ เจ พี มอร์แกน Chase and Co ซึ่งเป็นธนาคารรายใหญ่ของสหรัฐกำลังเปิดรับสมัครพนักงานทั่วโลก ในตลาดหลักๆของเอเชียเพื่อจัดตั้งทีมงานในการจัดการธุรกรรมต่างๆ ผ่านบัตรและการชำระเงินในรูปแบบต่างๆของภาคธุรกิจ ท่ามกลางการค้าผ่านระบบดิจิทัลที่กำลังได้รับความนิยม โดยทางด้านของคุณแม็กนูเคอร์เชน หัวหน้าฝ่ายธุรกิจด้านการชำระเงินและการค้าของ เจ พี มอร์แกน เปิดเผยว่า ตอนนี้เนี่ยได้เริ่มให้บริการในออสเตรเลีย อินเดีย ญี่ปุ่น สิงคโปร์ เกาหลีใต้ และนิวซีแลนด์ ส่วนฮ่องกงมีแผนที่จะเปิดให้บริการภายในสิ้นปีนี้นะคะ โดยธุรกิจที่จะเปิดให้บริการเนี่ยประกอบไปด้วยบริการด้านการเงิน การซื้อขาย บัตรชำระเงิน บริการด้านการค้าที่จะช่วยให้ลูกค้าสามารถชำระเงินได้ทุกที่ทั่วโลกในทุกเวลาที่ต้องการหลังจากเห็นว่าธุรกิจอีคอมเมิร์ซนั้นเฟื่องฟูทั่วภูมิภาคเอเชีย ในขณะที่ธุรกิจขนาดเล็กนั้นก็เดินหน้าเข้าสู่โลกดิจิทัล ดังนั้นค่ะ การที่มีบริษัทเหล่านี้เป็นลูกค้าจึงเป็นตลาดที่น่าดึงดูดมากๆนะคะสำหรับภาคธนาคารและบรรดาบริษัทเทคโนโลยีด้านการเงินหรือว่าฟินเทคนั่นเองค่ะ
แน่นอนนะคะว่าฟินเทคในอนาคตเริ่มที่จะมาแรงมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ
อืม
หลังจากตอนนี้ทั้งเทคโนโลยีรวมไปถึงนวัตกรรมนั้นมาแรงค่ะ ทำให้เราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปแบบการใช้ธนาคารบนมือถือเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันประเทศไทยก็มีการดูแลในเรื่องนี้ด้วยและที่สำคัญก็ยังคงรองรับในเรื่องของฟินเทคที่จะมาในอนาคตด้วยนะคะ ควบคู่ไปกับการดูแลในเรื่องของความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในภาวะเศรษฐกิจไทยกันด้วยค่ะ
ค่ะ
โดยวันนี้ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยมีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าเศรษฐกิจไทยนั้นยังคงเจออีก สี่ ปัจจัยเสี่ยงนะคะที่รอกันอยู่ ดังนั้นเองอาจจะต้องติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดค่ะ แต่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังคงยืนยันนะคะว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรอบด้านค่ะโดยทางด้านของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธได้กล่าวปาฐกถาพิเศษนะคะในหัวข้อ Unlocking Opportunity for Thailand with Responsible Finance Innovation ซึ่งเป็นงานของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะที่มีการจัดขึ้น โดยระบุบอกว่าปัจจุบันประเทศไทยกำลังเผชิญความท้าทายหลักใน สี่ ประเด็นค่ะ ซึ่งก็คือทั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจและผลิตภาพการผลิตที่ต่ำ รวมทั้งการขาดความสามารถในการแข่งขัน ประเด็นที่สองนะคะก็คือการขาดภูมิคุ้มกันที่เพียงพอในการรับมือกับความผันผวนต่างๆในโลก ซึ่งอาจส่งผลต่อเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจการเงินไทย ประเด็นที่สาม การละเลยความสำคัญของการเติบโตอย่างยั่งยืน ซึ่งเห็นได้ชัดนะคะจากปัญหาหนี้ครัวเรือน และประเด็นที่สี่ก็คือความเหลื่อมล้ำทางสังคมและเศรษฐกิจโดยในอดีตนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยและผู้ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจเน้นแก้โจทย์ข้อแรกเป็นหลัก แต่ว่าปัจจุบันนะคะจำเป็นต้องพิจารณาให้รอบด้าน โดยต้องครอบคลุมอีก สาม ด้านที่เหลือให้มากขึ้นค่ะ เพื่อช่วยให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน
ก็ถือว่าเป็นการประเมินทิศทางเศรษฐกิจไทยนะคะที่จะครอบคลุมตั้งแต่ณปัจจุบันนี้ไปจนถึงช่วงปีข้างหน้าเลยนะคะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในเบรกแรกค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงจังหวะเวลานี้การลงทุนค่อนข้างผันผวนเราจะสามารถใช้เครื่องมือด้าน ที เอฟ อี ซี นะคะในการบริหารจัดการพอร์ตได้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ติดตามรับชมพิธีมอบรางวัล เซ็ต Awards สองพันยี่สิบสอง ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าทางด้าน Business Excellence และ Sustainability Excellence ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที รับชมสดทาง เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เซ็ต อวอร์ด และ Facebook Set Thailand
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองรายการนะคะติดตามการในช่วงของ Global Wealth นะคะแน่นอนค่ะเราจะมีการพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนวันนี้จะมาทำความรู้จักในเรื่องของสินค้าตลาด ที เฟก มากยิ่งขึ้นนะคะมีสินค้าอะไรกันบ้างแล้วนักลงทุนถ้าจะเข้าไปลงทุนจะต้องติดตามปัจจัยอะไรกันบ้างนะคะวันนี้พูดคุยกันค่ะกับคุณรัศลันธนไพศาลกิจผู้อำนวยการฝ่ายหลักทรัพย์ต่างประเทศและฟิวเจอร์จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะคุณเอิร์ธค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
แน่นอนนะคะว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยก็ติดตามในเรื่องของการลงทุนด้วยแล้วก็อยากจะบริหารพอร์ตการลงทุนของตัวเองให้ประสบความสำเร็จกันด้วยนะคะแน่นอนมีทั้งหุ้นมีทั้ง Single Stock ด้วยและขณะเดียวกัน ที เฟก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจวันนี้มาทำความรู้จักตลาด ที เฟก ให้มากยิ่งขึ้นค่ะคุณเอิร์ธอธิบายให้กับคุณผู้ชมได้ทราบนิดนึงค่ะ
ได้ครับผมคิดว่า หลายท่านที่อาจจะยังไม่ได้ติดตามในส่วนของตลาด ที เฟก ผมคิดว่าจริงๆแล้วตลาด ที เฟก เองตลาดที่เปิดมาสักพักนึงแล้วนะครับก็เป็นน่าจะร่วมสิบปีได้แล้วนะครับก็จริงๆก็อยู่คู่กับตลาดหุ้นไทยมาได้ประมาณนึงแล้วครับจริงๆถ้าเราเข้าไปดูในส่วนของผลิตภัณฑ์ในตลาด ที เฟก ครับ คิดว่ามีผลิตภัณฑ์หลายผลิตภัณฑ์เลยที่ผมว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องมือนะครับที่ใช้ได้ในทั้งในส่วนของการเก็งกำไรนะครับแล้วก็ในส่วนของการป้องกันความเสี่ยงด้วยนะครับถ้าอย่างดูในในสไลด์เนี่ยนะครับคุณหญิงครับก็จะเห็นว่าในส่วนของตัว สินค้าเนี่ยครับมีหลากหลายมากเลยนะครับไล่ไปตั้งแต่สินค้าที่เป็นส่วนของตัวหุ้นนะครับส่วนของตัวที่เป็น precious metal นะครับหรือว่าเป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับมีส่วนของตัวทองคำมีส่วนของตัวค่าเงินดอกเบี้ยนะครับแล้วก็สินค้าเกษตรนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสินค้าที่เป็นที่นิยมครับคุณหญิงนะครับก็จะเป็นสินค้าที่เป็นอย่างที่ทุกท่านอาจจะพอรู้จักนะก็คือตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Single Stock Future หรือที่คนรู้จักกันในนามของการเทรด Block Trade นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยผมว่าอีกตัวหนึ่งที่คนก็คุ้นเคยก็คือการเทรดตัวส่วนของตัวทองคำนะครับซึ่งในส่วนของตัวทองคำเองเนี่ยก็ถือว่าตัวของ Gold Futures เนี่ยนะครับในตลาด ที เฟก เนี่ยผมว่ามีหลายตัวเลยนะครับมีทั้งตัว Gold Futures Gold Online Futures แล้วก็ Gold D นะครับแต่ตัวที่เป็นที่นิยมครับก็คือตัวของตัว Gold Online Futures นะครับเพราะว่าจริงๆตัวนี้เองเนี่ยเทรดในรูปแบบของสกุลเงินบาทนะครับแล้วก็อิงกับตัวราคาทองจริงๆเลยนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้คนก็ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของตัวอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับก็เทรดกันได้ได้ช่วงทั้งถึงกลางคืนเลยนะครับในช่วง ได้หนึ่งในช่วงกลางคืนได้เลยนะครับทั้งกลางวันกลางคืนนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเป็นเป็นที่นิยมเหมือนกันคือตอนนี้คนเริ่มที่จะเข้ามาใช้ตัวนี้เป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะใช้สำหรับในการที่สำหรับคนที่ไปลงทุนในต่างประเทศและจะใช้ส่วนของตัว เอฟ เอ็กซ์ Futures หรือว่าตัวของ ยู เอส ดี Futures เนี่ยใช้เพื่อในแง่ของการบริหารความเสี่ยงแล้วเนี่ยบางท่านก็ใช้ในการเก็งกำไรในส่วนของตัวค่าเงินได้ด้วยนะครับซึ่งก็ถ้าเราดูปริมาณการซื้อขายของตัว
ค่ะ
ยู เอส ดี Future ในช่วงที่ผ่านมาเห็นว่าเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับคุณหญิงครับปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วก็ผมว่าสภาพคล่องตอนนี้เนี่ยถือว่าขึ้นมาได้ ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อยากจะให้นักลงทุนทุกท่านที่อาจจะยังไม่ได้คุ้นเคยกับสินค้าในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยผมว่าอาจจะลองมาทำความรู้จักตรงนี้ดูแล้วก็ผมว่าใช้เป็นเครื่องมือในการทั้งในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงแล้วก็ในแง่ของการเข้ามาใช้ในการเก็งกำไรหรือ
ค่ะ
trading ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ พอเราเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าสินค้าในตลาด ที เฟก มีอะไรกันบ้างอย่างที่คุณเอิร์ธอธิบายมา แล้วคุณเอิร์ธบอกว่ามันมีสินค้าที่อาจจะได้รับความนิยมทั้ง เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะ Gold Online Future รวมไปถึง ยู เอส ดี Future ด้วย ทั้งสามสินค้านี้ถือว่าเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยม และแน่นอนว่าวิธีการลงทุนมันอาจจะแตกต่างกันไป ปัจจัยที่ต้องติดตาม หรือว่าแม้แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับการลงทุนทั้งสามสินค้านี้มีอะไรกันบ้างคะ อยากจะให้ไล่เรียงกันไปทีละสินค้าเลยอะค่ะ
ได้เลยครับคุณหญิงครับผมว่าต้องเริ่มที่สินค้าตัวที่ฮอตฮิตก่อนนะก็คือ
ค่ะ
ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Futures นะครับหรือว่าจริงๆก็คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับที่มีหลักทรัพย์อ้างอิงเนี่ยก็คือเป็นตัวดัชนี เซ็ต ห้าสิบ นะครับผมว่านี้คุ้นเคยกันดีนะครับก็เป็นดัชนีหลักของตลาดหุ้นไทยนั่นแหละซึ่งถ้าเรามองภาพเนี่ยครับก็จะเห็นเลยนะว่าจากกราฟเส้นสีน้ำเงินเห็นว่าตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Futures เนี่ยครับเคลื่อนไหวก็ไซด์เวย์นะครับในปีนี้นะครับก็อยู่ในทิศทางที่อาจจะมีขาลงบ้างนะครับแต่ว่าก็มีการฟื้นตัวมาได้ค่อนข้างดีแต่จุดที่น่าสนใจครับคุณหญิงครับถ้าเราลงมองดูภาพข้างล่างเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า
ค่ะ
เส้นที่เป็นสีแดงนะครับ
อืม
นะครับที่เป็นปริมาณการซื้อขายสะสมของนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยนะครับจะเห็นว่ากราฟนี้ค่อนข้างที่จะล้อไปกับทิศทางนะครับของตัว
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ Index Futures เลยนะครับคือตัวกราฟข้างล่างนี้อันนี้คือเป็นปริมาณซื้อขายสะสมนะครับของแบ่งตามประเภทนักลงทุนตรงนี้เนี่ยนะครับก็เห็นว่าค่อนข้างค่อนข้างที่จะน่าสนใจเวลาเราดูปริมาณการซื้อขายในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยครับแล้วก็สามารถที่เอาตัวนี้มาใช้ในการคาดการณ์ได้ว่าทั้งทุนต่างชาติเนี่ยมีการลองสะสมลองสุทธิเยอะนะครับตัวนี้ก็อาจจะส่งผลให้ตัวของตลาดตัวของราคาตัวของ
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ Index Futures เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในขณะที่เขา short สุทธิเยอะอันนี้ก็จะเป็นในทิศทางที่ตรงกันข้ามนะครับแต่ถ้าเรามองในเชิงของ
ค่ะ
valuation ตลาดหุ้นบ้างครับคุณหญิงครับก็ดูรูปด้านขวาบนนี่นะครับจะเห็นว่าดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าแกว่งแกว่งตัวอยู่นะแกว่งตัวอยู่ในระดับตรงนี้นะครับแต่ว่าในแง่ของตัวคาดการณ์ ผลกำไรนะครับในแง่ของเส้นสีเขียวเนี่ยจะเห็นว่าคาดการณ์กำไรเนี่ยไม่ได้ปรับตัวลงด้วยนะนี่อาจจะเป็นจุดที่น่าสนใจว่าเอ๊ะจริงๆแล้วในแง่ของตัวภาพใหญ่ของดัชนี เซ็ต ห้าสิบ เองเนี่ย มีโอกาสที่จะอยู่ในทิศทางที่จะแกว่งตัวเพิ่มขึ้นต่อได้หรือเปล่าเพราะว่าเรามองในเชิงของ valuation เองตอนนี้ พี อี เองก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นทิศทางที่ที่น่าสนใจเลยนะครับในประเด็นต่อไปเนี่ยชวนดูส่วนของตัว
ค่ะ ค่ะ
Gold Online บ้างที่ผมเล่าในตอนต้นว่าถ้าในแง่ของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่เราจะใช้เทรดในส่วนของตัวทองคำแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวของ Gold Online ก็เป็นตัวที่ผมว่าเป็นที่นิยมนะครับคุณหญิงครับก็คือเราดูในส่วนของตัวราคา Gold Spot เห็นว่าปีนี้เป็นปีที่ ราคาทองคำเองเนี่ย มีอยู่ในทิศทางที่เป็นขาลงมาในค่าของทั้งปีผมว่าจริงๆหลักๆเนี่ยประเด็นหลักๆก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของสงครามนะครับหรือปัจจัยในเรื่องของ
ค่ะ
geopolitical risk นะครับวิกฤตยูเครนรัสเซียที่เป็นปัญหาที่ทำให้ผมว่ากดดันในเรื่องของตัวราคาทองคำเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยนะครับที่อยู่ในทิศทางที่แข็งค่าถ้าดูจากกราฟทางด้านขวานี่จะเห็นเลยนะฮะว่าตัวดัชนี dollar index นะครับที่เป็นเส้นสีน้ำเงินเข้มนะครับที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยก็จะสวนทางนะครับกับส่วนของราคาทองคำต้องเรียนคุณหญิงอย่างนี้ว่าจริงๆปกติแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นทิศทางแบบนี้เสมอที่จะสวนทางนะครับแต่ในปีนี้ภาพของ
ค่ะ
correlation ของตัว dollar index กับตัวของ gold เองเนี่ยราคา gold เองเนี่ยค่อนข้างที่จะสวนทางเพราะฉะนั้นในปีนี้ใช้ตรงนี้เป็นทิศทางที่คาดการณ์ส่วนของส่วนของตัวราคาทองคำได้ซึ่งถ้าพูดจริงๆนะเรามองว่าสมมติในสัปดาห์เนี่ยครับต้นเดือนพฤศจิกาเนี้ยเฟดจะมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับแล้วก็ทางการมีการขึ้นดอกในเดือนธันวาคมมีการขึ้นดอกเบี้ยดอลลาร์อาจจะแข็งอีกก็จะกดดันราคาทองคำได้อีกนะครับคุณหญิงครับมันตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่น่าสนใจอีกปัจจัยหนึ่งก็คือดูเรื่องของปริมาณการถือครองของตัวกองทุน
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ ด้วยซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาลดการถือครองทองคำลงมาอันนี้ก็กระทบกับส่วนของตัวราคาทองคำได้เหมือนกันนะครับและอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมว่าน่าสนใจซึ่งอย่างที่ผมเล่าในตอนต้นว่าเป็นสินค้าที่ฮอตฮิตมากนะครับของส่วนของตัวตลาด
ค่ะ
ที เอฟ เอ็กซ์ เองก็คือตัวของ ยู เอส ดี Future นะครับแล้วก็จริงๆเร็วๆนี้เนี่ยจะมี
ค่ะ
เอฟ เอ็กซ์ Futures ตัวใหม่สองสกุลเข้ามาเทรดด้วยนะครับในคืนวันฮาโลวีนนี้เลยนะครับในวันฮาโลวีนนี้เลยนะครับสามสิบเอ็ดแต่ว่ามาดู
ค่ะ
ยู เอส ดี Future ก่อนแล้วกันนะครับคุณคุณหญิงครับก็คือ
ค่ะ
เราจะเห็นทิศทางนี้ผมเล่าฮะเวลาเราดูค่าเงินบาทจะอ่อนเทียบกับตัวของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยผมว่าหนึ่งในปัจจัยที่เราเทียบกันเนี่ยดูได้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 แน่นอนก็คือดูในเรื่องของตัวส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยถ้าเราดูภาพในปีนี้นะครับจะเห็นว่าส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ของไทยกับสหรัฐเองเนี่ยยังอยู่ในทิศทางที่สูงขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะดูปัจจัยอื่นประกอบด้วยแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ผมมองว่าตัวตัวตัวค่าเงินบาทเองเนี่ยก็มีโอกาสที่อยู่ในทิศทางที่ที่ยังอ่อนค่าต่อได้นะครับแต่ว่าในระยะสั้นอาจจะมีโอกาสที่จะพลิกแข็งค่าได้จากปัจจัยจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาทำให้เศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นนะครับแต่ว่าถ้าเฟดกลับมาขึ้นดอกเบี้ยอีก
ค่ะ
ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแล้วธันวาขึ้นต่ออีกเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะกดดันนะครับให้ค่าเงินบาทมีทิศทางที่จะอ่อนค่าต่อไปได้นะครับและนี้ก็เป็นเรื่องของตัว ยู เอส ดี Future ซึ่งถ้าบาทอ่อนนะครับคุณหญิงครับก็การเทรดตัว
ค่ะ
ยู เอส ดี Future เราก็คือเราก็ long ตัว ยู เอส ดี Futures นะครับถ้าบาทแข็งเราก็มองว่าบาทจะแข็งใช่ไหมครับแล้วก็ใช้วิธีการ
ค่ะ
short ยู เอส ดี Futures นะครับ
ช็อตไป ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำหรับนักลงทุนนะคะ ที่จะใช้มากำหนดการลงทุนกันได้ผ่านตลาด ที เฟก กันด้วยนะคะ ฟังคำแนะนำจากคุณเอิร์ธนะคะ ทั้ง สาม สินค้าที่ได้รับความนิยมทั้ง เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะ ทองคำ รวมไปถึง ยู เอส ดี Future ด้วยนะคะ มีวิธีการที่ดูแตกต่างกันไป แต่แน่นอน ถ้าเราจับจังหวะถูกนะคะ ก็จะสามารถเข้าไปลงทุนกันได้ แต่ว่าในส่วนของการลงทุนหรือว่าแม้แต่ความรู้การลงทุนนะคะ เราไม่ได้มีการคุยกันแค่นี้ใช่ไหมคะคุณเอิร์ธ เรายังมีในส่วนของช่องทางการติดต่อจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ทางทีมงานทางทีม บี เอส Future and Option ของทางหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับเราก็ยังมีออกรายงานอัปเดตภาพรวมนะครับให้กับท่านทางลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นรายวันรายสัปดาห์แล้วก็มีเรื่องของการให้ความรู้นะครับในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ การเก็งกำไรในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือว่า ที เอฟ เอ็กซ์ ของบ้านเรานะครับก็นี่เข้ามาติดตามได้เรามีรายงานค่อนข้างเยอะเลยสำหรับท่านที่เป็นลูกค้าแล้วก็คงได้รับรายงานตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆในช่วงสัปดาห์หน้านี้นะครับคืนวันฮาโลวีนเลยครับคุณหญิงครับเราจะมีสัมมนาพิเศษนะครับคว้าโอกาสทำกำไรเทรดค่าเงินโลกนะครับก็อันนี้มาติดตามได้นะครับวันที่สามสิบเอ็ดเวลาทุ่มหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันวันวันแรกเลยนะที่มี
ค่ะ ค่ะ
เอฟ เอ็กซ์ Future สองสกุลเงินใหม่นะครับเข้ามาซื้อขายก็คือตัวยูโรดอลลาร์นะครับกับตัวดอลลาร์เยนนะครับก็จะมาซื้อขายเพิ่มเติมจากตัวของส่วนของตัว
ค่ะ
ยู เอส ดี Futures ที่มีซื้อขายมาละสักพักหนึ่งนะครับก็ผมว่าก็เป็นอะไรที่ที่น่าสนใจเลยนะครับจริงๆสามารถท่านผู้ประกอบการนะครับที่นำเข้าส่งออกสามารถใช้ค่าเงินตรงนี้ในการป้องกันความเสี่ยงก็ได้รวมถึงผู้ที่ต้องการเก็งกำไรต้องการ trading นะครับก็สามารถใช้เครื่องมือตรงนี้ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยซึ่งเป็นตลาดที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้เป็นเครื่องมือในการเก็งกำไรได้ด้วยนะครับ
ค่ะหัวข้อน่าสนใจทีเดียวนะคะ เอฟ เอ็กซ์ Future สองสกุลใหม่เดี๋ยวอาจจะได้มีโอกาสเข้ามาคุยกับคุณเอิร์ธในรายการด้วยนะคะวันนี้เรียนรู้ในเรื่องของการลงทุนผ่านเครื่องมือ ที เอฟ เอ็กซ์ กันอย่างครบถ้วนแล้วนะคะเชื่อว่านักลงทุนน่าจะได้รับประโยชน์ไปในเรื่องของการจัดสรรพอร์ตการลงทุนด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเอิร์ธมากๆเลยค่ะ
นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงต่อไปยังมีสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการติดตามตัวเลขการส่งออกของไทยกันนะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้กระทรวงพาณิชย์มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าตัวเลขการส่งออกของไทยในปีนี้มีทิศทางที่น่าจะดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันทางด้านของ อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์มีการประเมินนะคะ ถึงแม้ว่าปีนี้จะปรับตัวดีขึ้น แต่ว่าปีหน้าอาจยังคงต้องติดตามกันด้วย เพราะว่ายังคงมีสัญญาณทั้งภาวะเศรษฐกิจรวมไปถึงการค้าโลกที่อาจจะชะลอตัวลงค่ะมีการเปิดเผยกันนะคะจากทางด้านของ อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์ ถึงในเรื่องของทิศทางการส่งออกของไทยในปีนี้และในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในปีหน้าคาดการณ์นะคะว่าอาจจะชะลอตัวลงตามการค้าโลก ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ Economic Intelligence Center อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์ ประเมินการส่งออกนะคะว่ามีแนวโน้มชะลอตัวลงต่อเนื่องในระยะข้างหน้า ตามสัญญาณเศรษฐกิจโลกที่เริ่มชะลอลงอย่างชัดเจนขึ้น และเผชิญกับความไม่แน่นอนสูงขึ้นค่ะ โดยเฉพาะความไม่แน่นอนด้านนโยบายเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์การเมืองโลก นอกจากนี้นะคะ ทิศทางเศรษฐกิจโลกและการค้าโลกที่ชะลอตัวลง โดยเฉพาะประเทศคู่ค้าหลักของไทย เช่นสหรัฐและสหภาพยุโรป ที่มีความเสี่ยงเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในช่วงข้างหน้า รวมถึงจีนที่ฟื้นตัวอย่างเปราะบาง รวมถึงจีนนะคะที่ฟื้นตัวอย่างเปราะบางจากการใช้นโยบายซีโร่โควิดและความเปราะบางในภาคอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ขณะที่ยังมีปัจจัยฐานสูงที่จะเห็นในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ค่ะ โดย อี ไอ ซี คาดว่ามูลค่าการส่งออกของไทยจะขยายตัวได้ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ และจะชะลอลงเหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านอกจากนี้นะคะ อี ไอ ซี ยังประเมินสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด ล้านไร่ ส่งผลให้มีพื้นที่เพาะปลูกได้รับความเสียหาย หนึ่งจุดเก้า ล้านไร่ โดยเฉพาะนะคะจากข้าว อ้อย และมันสำปะหลัง คิดเป็นมูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท หรือว่าเพิ่มเป็น สามหมื่น ล้านบาทในกรณีเลวร้ายด้วยค่ะ
เป็นการประเมินนะคะที่ทางการส่งออกไทยมาฝากกันนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีการประเมินออกมานะคะ ในราย sector ต่างๆ ต่อเนื่องนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดตามกันได้ทางด้านของ เอส ซี บี อี ไอ ซี นะคะ เอาละค่ะไปติดตามกันต่อนะคะ ในมุมมองของการบริหารจัดการกองทุนกันบ้างดีกว่านะคะณปัจจุบันค่ะก็มีการสอบถามไปนะคะทำรายงานผลสำรวจความคิดเห็นของผู้จัดการกองทุน
ค่ะ
ว่ามีแนวโน้มความคิดเห็นเกี่ยวกับการลงทุนในช่วงเวลานี้อย่างไรกันบ้างนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของ เอ ไอ เอ็ม ซี นั้นเปิดเผยว่าผู้จัดการกองทุนส่วนใหญ่ยังมีมุมมองเชิงบวกต่อเศรษฐกิจไทยค่ะแนะนำจัดการบริหารพอร์ตการลงทุนในหุ้นนะคะสามกลุ่มใหญ่ด้วยมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะโดยทางด้านของคุณชวินดาหารรัตนกูลในฐานะนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนหรือ Association of Investment Management Company หรือ เอ ไอ เอ็ม ซี เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของสมาชิกบริษัทจัดการลงทุนในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมุมมองต่อการลงทุนในระยะเวลา หนึ่ง ปีข้างหน้าสรุปได้ดังนี้นะคะโดยผู้จัดการกองทุนไทยเกือบทั้งหมดค่ะมีมุมมองเชิงบวกต่อการเติบโตของเศรษฐกิจไทยผ่านมาตรการเปิดประเทศและการท่องเที่ยวในขณะที่ยังจับตาปัจจัยลบนะคะนั่นก็คือเรื่องของปัญหาเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยที่กำลังไต่ระดับสูงขึ้นแนะนำการลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์กลุ่มท่องเที่ยวสันทนาการและกลุ่มพาณิชย์ค่ะในขณะเดียวกันมีมุมมองเป็นกลางค่อนไปในทางลบนะคะต่อการลงทุนในตราสารหนี้และสินทรัพย์ทางเลือกโดยการลงทุนในตราสารหนี้จะเน้นเฉพาะตราสารหนี้ระยะสั้นถึงปานกลางของภาครัฐและสำหรับสินทรัพย์ทางเลือกนั้นจะเน้นการลงทุนในทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และโครงสร้างพื้นฐานค่ะ
เศรษฐกิจที่ปรับตัวดีขึ้นก็มีผลต่อในเรื่องของการลงทุนให้มีภาพที่สดใสมากขึ้นในตลาดบ้านเราด้วยนะคะ
ค่ะก็เป็นการจับจังหวะการลงทุนมาฝากกันนะคะเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้มีการปรับพอร์ตการลงทุนได้อย่างเหมาะสมแล้วค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ